เมื่อตอนวันที่ 10 มิถุนายนเว้ย ผมอัปโหลดคลิปที่ชื่อว่า The Acolyte Trying to Kill Star Wars ใช่ปะแล้วปกแม่งบอกว่าสร้างมาฆ่า Star Wars ตอนแรกผมก็คิดนะเว้ยว่าเฮ้ยแม่ง clickbait เกินไปปะวะ แต่ตอนนี้แม่งไม่แล้วเว้ย ไอสัตว์แม่งสร้างมาฆ่า Star Wars จริง ๆ แล้วมันทำสำเร็จด้วยนะสัตว์ คลิปที่แล้วผมบอกนะ ว่าดู2ตอนก็พอแล้วไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรตอแหลชิบหายเลย เพราะบังเอิญผมไปดูคลิปของชาวบ้านเว้ยที่ดู The Acolyte ตอนที่ 3 แล้วบอกเว้ยแม่งเป็นอะไรที่ห่วยจังไรสุดๆ บวกกับคอมเมนต์ของคลิปก่อนเว้ยว่าต้องดูตอน 3 ด้วย ตอน 3 ดีสัสๆไอ้เราก็ขี้สงสัยไงไอ้เหี้ย2ตอนที่กูว่าแย่แล้วนะตอนที่ 3 แม่งสุดยอดนรกส่งมาเกิดขนาดนั้นเลยเหรอวะก็เลยตัดสินใจเว้ยกลืนน้ำลายตัวเองแล้วไปดูตอนที่ 3 กันแล้วกัน ก็ต้องขอบคุณพวกคุณจริง ๆ ที่คอยแนะนำอะไรดีๆให้ผมตลอดเลย ขอบคุณพวกมึงมากไอ้สัตว์ก็ถ้าถามว่าตอนที่ 3 เนี่ยมันเหี้ยขนาดไหนนะ ขนาดที่ว่ากูดูจบเปิด Word และเขียนโน้ตด่ามันอย่างเดียวสองหน้า ไอ้เหี้ยจะอ้วก แม่งห่วยสัตว์คันปากอยากด่าเหี้ยแต่ก่อนที่จะมาฟังผมจัดเต็มความเหี้ยผมขอเตือนก่อนว่าคลิปนี้จะมี spoil นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกลัวโดน spoil ก็ปิดคลิปนี้แล้วไปดูความเหี้ยขั้นสุดของ Star Wars ก่อน แล้วค่อยกลับมาดูแล้วกันนะครับ เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว เรามาดู The Acolyte ตอนที่ 3 ที่ฉายใน Disney Plus กันเลยครับ คือตอนที่ 3 เนี่ยแม่งย้อนไปเล่าอดีตของไอโอชาเว้ยว่าตอนเด็กเนี่ยมันเป็นยังไง โตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโตมาเป็นเด็กช่างกลในยานอวกาศ และเจไดทั้งหลายที่โดนฆ่าหรือกำลังจะโดนฆ่าเนี่ยแม่งมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันบ้าง ซึ่งแม่งก็เล่าแค่บางส่วนเท่านั้นเว้ยบางส่วนแม่งยังไม่เล่าด้วยซ้ำอ่ะแล้วพอหลักๆของตอนที่3แม่งก็มาอยู่แค่นั้นแหละแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยน่าเบื่อเหี้ยทีนี้คุณจำคลิปที่แล้วที่ผมบอกได้ปะว่า2ตอนแรกแม่งผ่าน woke radar ของผมอะตอนแรกกับตอนที่2แม่งเหมือนหลอกเราเว้ยว่าซีรีส์ Acolyte ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้น่ากลัว ใครๆจะดูก็ได้ ไม่ woke อะไรเลย มาดูกัน แต่พอตอน3เท่านั้นละมึง ตุ้มหมัด woke เข้าเต็มหน้าเลยเว้ย แฟนคลับ Star Wars โดนน็อกนับสิบกันเป็นแถวเลย ผมขอบอกก่อนนะ ผมไม่ได้มีปัญหาเลยกับกลุ่ม LGBTQIAA+ เลย ออกจะชอบและสนับสนุนบางอย่างของเขาด้วยซ้ำผมว่าการมีพวกเขาอยู่ทำให้โลกแม่งหมุนได้อย่างสนุกขึ้นน่ะ แต่การที่กลุ่มคนบางกลุ่มแม่งพยายามยัดเยียดคนทั้งโลก ด้วยการยัด message เข้าไปแบบหน้าด้านๆเหมือนในซีรีส์เนี้ย ผมรับไม่ได้จริงๆ ไอ้เหี้ยโดนยัดเยียดจนจะอ้วกเลยอะไอ้ที่บอกว่านี่จะเป็น Star Wars ที่เกย์ที่สุดนี่แม่งไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ แม่งเรื่องจริงสุดๆเลย เริ่มมาก็เจอไอโอชาตอนเด็ก แต่แม่งเกิดมาไม่มีพ่อเว้ย แม่งมีแม่2คน และดาวที่แม่งอยู่แม่งมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นเลยเว้ย มึงจะไม่เห็นกระเจียวสักตุ้นในเมืองนี้แม้แต่แท่งเดียว ซึ่งถ้าถามว่าเพราะอะไรดาวดวงนี้ถึงมีแต่ผู้หญิง กูบอกตรงๆ กูไม่รู้เลย คือมึงจะทำตรงกันข้ามแล้วสร้างซีรีส์ของมึง ให้แม่งมีแต่คนขาว แล้วพ่อแม่มึงเป็นเกย์ก็ได้เว้ย แต่ถ้าเกิดว่ามึงจะทำอะไรที่มันผิดแปลกกับจักรวาลของมึงอะมี explanation มี backstory ให้กูหน่อย มันจะได้ make sense แต่นี่มึงแม่งล่อไม่พูดอะไรเลยอ่ะมันไม่ได้บอกเลยว่าทำไมแม่งอพยพมาแล้วไม่ติดผู้ชายไว้สักคนสองคนเหตุผลเดียวที่คุณนึกออกเลยนะเพราะชื่อมันคือแม่มดเว้ยมันไม่ได้เรียกว่าพ่อมดมันไม่ได้เรียกว่ากลุ่มมดมันก็เลยมีแต่ผู้หญิงซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฟังเหตุผลของผมแล้วคุณคิดว่าแม่งเป็นมุกที่เด็กน้อยมากเลยนะใช่เว้ยแม่งเป็นมุกเด็กน้อยเว้ยแต่มันก็ยังดีกว่าไม่อธิบายเหี้ยอะไรเลยอะแล้วความแตกต่างของสปีชีส์แม่งก็แปลกทั้งดาวแม่งมีเอเลี่ยนอยู่แค่3ตัวที่เหลือแม่งเหมือนพวก Woke ที่ทำทรงผมแปลกๆแค่นั้นเองไอ้นี่นับเป็นเอเลี่ยนได้ด้วยเปล่าวะแม่งเหมือนมีนิ้วโผล่มาบนหัวแค่นั้นน่ะกูเสียใจว่ะที่เอเลี่ยนอย่างจับบ้าเดอะฮัทวุกกี้หรือโยดาแม่งไม่สามารถเป็นเลสเบี้ยนได้อะแล้วเมืองที่มันอยู่นี่มันบาดได้ยังไงวะวิธีการพูดของมึงคือเหมือนมันเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานเว้ยแต่มีป้อมมีบ้านมีอารยธรรมมีนู่นมีนี่ใช้เหมือนสร้างมานานแล้วมันมาจากไหนมึงเสกป้อมมาเหรอบอกเราหน่อยได้ไหมอะว่าไปยึดมาจากกลุ่มอะไรยังไงมาเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันสำคัญนะเว้ยเพราะถ้าเกิดว่ามึงไปยึดมาจริงแล้วผู้ชายในเมืองมันหายไปไหนล่ะหรือว่าแม่งเป็นป้อมร้างถ้ามันจริงแล้วมึงไม่คิดว่าเขาจะมาตรวจเช็คหรือจับได้ว่าถูกใช้งานแล้วเหรอทุกสิ่งทุกอย่างของเมืองนี้แม่งไม่มีความ make sense เลยเว้ยแต่ความน่าเกลียดขั้นสุดของแม่งอยู่ที่ซีนนี้เว้ย ซีนที่พวกแม่งเกณฑ์คนทั้งดาว10 กว่าคนทั้งที่ซีนในเมืองแม่งมีคนเยอะกว่านี้เยอะนะแล้วมาทำพิธีเบิกเนตรความเป็นเลสเบี้ยนให้กับเด็กๆอ่ะแม่งจะล้ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ก่อนเว้ยและไอ้ตัวบิ๊กแม่มดมันก็จะโผล่มาแล้วผมขอ quote คำพูดของแม่งมาพูดเลยละกันมันบอกว่าพวกเราแม่งโดนนรเทศโดนล่าถูกข่มเหงถูกบังคับให้ซ่อนตัวทั้งหมดเพราะบางคนมองว่าพลังของเรานั้นชั่วร้ายผิดธรรมชาติคำถามคือพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรถึงถูกไล่ล่าความผิดธรรมชาติของมึงคืออะไรคือมึงมีพลังวิเศษเสกโน่นเสกนี่ได้เหรอไม่เลยจะบอกว่าไอ้พลัง Force แห่งความมากมายส้นตีนอะไรนั่นเหรอไอ้การรวมพลัง Force เนี่ยนะคือความสามารถพิเศษก็ไม่ใช่อะไรใหม่หรือพิเศษอะไรเลยเว้ยเพราะในนิยาย The High Republic Rise of the Jedi ก็มีเจไดที่ชื่อว่าอาวาคริสเคยรวมพลัง Force ของเจไดทั้งกาแล็กซี่เพื่อหยุดรถถังมาแล้วด้วยถ้าคุณบอกว่าไอ้นิยายเหี้ยเนี่ยแม่งเกิดขึ้นหลังซีรีส์หรือเปล่าไม่ใช่เว้ยแม่งเกิดช่วง The High Republic เกิดก่อน The Phantom Menace 200 ปีก็หมายความว่าเกิดก่อนไอซีรีส์เหี้ยเนี่ย100 ปีอ่ะคุณอาจจะบอกก็ได้เว้ยว่าแม่งไม่ canon หรือเปล่าเขียนก่อนดิสนีย์ซื้อไปไม่นับนะเว้ยนี่มึงดูวิกิบอก canon ออกขายช่วงปี 2021 โคตรจะ canon เลยเว้ยแม่งเหมือนคนไม่รู้เรื่อง Star Wars อะไรเลยมาเขียนบทยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะอ๋อใช่เป็นอย่างนั้นนี่หว่าไล่พลังความมากมายของแม่งทำอะไรได้แม่งยัดใส่หน้าคนอื่นแล้วกลายเป็นเหมือนรอยสักอะไรแค่นั้นเองไอ้เหี้ยช่างสักแถวบ้านก็ทำได้ไม่แพงด้วยใช้แค่ผู้ชายหรือผู้หญิงคนเดียวเองไม่ต้องมารุมกันเป็น10 คนภาษาเคี้ยอะไรก็ไม่รู้กลมๆเลยพวกแม่งไม่มีพลังเหนือธรรมชาติอะไรสักอย่างเลยเว้ยแล้วอะไรทำให้แม่งผิดธรรมชาติล่ะก็เพราะพวกแม่งเป็นเลสเบี้ยนยังไงล่ะซีนก่อนหน้านี้แม่งก็พูดเว้ยกาแล็กซี่ไม่มีที่ที่ต้อนรับผู้หญิงอย่างเราแม่มดที่มีความสามารถอย่างที่เป็นแล้วแม่งต้องเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถแบบไหนล่ะถึงจะไม่มีที่ยืนในกาแล็กซี่ก็ในเมื่อพลังของพวกแม่งอ่ะเจไดก็ทำได้แล้วมันยังจะมีเหตุผลอย่างอื่นอีกเหรอวะคือผมหาเหตุผลอื่นไม่เจอจริงๆเว้ยนอกจากเรื่องนี้อ่ะแล้วพอผมเห็นมันใส่ความ woke เข้ามาเยอะๆแบบเนี้ยผมตีความหมายหลายอย่างเปลี่ยนไปจนคิดว่าแม่งมี message ที่โคตร woke เลยเว้ย เอาแค่ซีนเบิกเนตรเนี่ยแหละไอ้คำพูดเมื่อกี้ที่แม่งบอกโดนไล่ที่โดนขู่ฆ่าอะไรนั่นน่ะนะมันตีความอะไรได้บ้างวะนอกจากพวก LGBTQ ไม่มีที่ยืนในสังคม Star Wars เพราะความเป็นเกย์ของพวกแม่งทำให้กลุ่มแฟนคลับ Star Wars ไม่ยอมรับซึ่งแม่งตลกชิบหายเลยเว้ยเพราะไม่ใช่ว่าตั้งแต่ดิสนีย์ซื้อ Star Wars ไปทำไมจะ10 ปีแล้วยังไม่มีที่ยืนอยู่อีกอะได้ลองถามตัวเองบ้างไหมว่าการยัดความ woke เข้าไปใน media ที่คนอื่นเขาชอบจนแม่งตายคามือเนี่ยแม่งทำให้มีจุดยืนในสังคมยังไงแล้วมึงประเมินผลงานมึงมั่งไหมว่าจะ10 ปีที่มึงแก้ Star Wars ไปเนี่ยทำไมผลลัพธ์มันออกมาถึงยังเป็นเหมือนเดิมวะกูเราไม่เข้าใจความคิดของมึงจริงๆเลยแล้วซีนนี้มัน Star Wars ตรงไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ก็มาร้องพลังหนึ่งพลังสองอะไรของมึงเนี่ยดูยังไงก็ไม่เหมือนอยู่ใน Star Wars กูรู้สึกเหมือนกูดู Sesame Street และเหี้ยเขาเดคิล่าแม่งมานับเลขให้กูดูอะแม่งไม่เข้ากับ Star Wars เหี้ยแม่งโคตรฝืนเลยแล้วคุณรู้ปะไอ้ซีนเนี้ยแม่งทำให้ผมนึกถึงอะไร
2 1 2 2 1 2 2 1 2 2รับพลัง
คือมันควรเป็นคอนเทนต์ของเพอร์ซิอุสอะไม่ใช่คอนเทนต์ของ Star Wars อะเราไม่รู้ทำไมนะแต่ทำไมฉากของไอ้ซองกีฮานที่แม่งเล่าตอนที่มันเป็นพาดาวันใหม่ๆอะแม่งถึงมีความเกย์สูงชิบหายเลยวะเกย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันอยากมีผัวนะแต่มันสามารถตีความได้ว่ามันรู้ตัวตั้งแต่เด็กว่ามันเป็นเกย์รู้สึกแตกต่างจากคนในครอบครัวแล้วพอมาฝึกเป็นเจไดก็เจอเด็กกระเทยหัวโปกเต็มไปหมดเลยจริงๆนะกูดูซีนนี้แล้วกูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆซึ่งการตีความของผมอาจจะผิดก็ได้เว้ยแต่ทำไมไม่เขียนบทให้มันเคลียร์กว่านี้ล่ะก็พูดไปเลยสิว่ากู Force sensitive ไม่ใช่เหมือนออกมายอมรับว่ากูเป็นเกย์อะถ้าคุณฟังจนถึงตอนนี้แล้วคิดว่าไอ้เฮียนี่แม่งบ้าเปล่าวะตีความอะไรไปไกลเป็นล้านปีแสงเลยผมก็เห็นด้วยเว้ยถ้าผมเป็นคนฟังกูก็พูดเหมือนกันแต่พอกูเจอยัดเยียดมากๆทำให้กูไม่สามารถดูแบบที่มันต้องการที่จะสื่อได้เว้ยพยายามหาความหมายตลอดดูตอนนี้จริงๆเว้ยไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งทำคนเป็นบ้ามึงแล้วผมว่าตอนที่3เนี่ยเป็นตอนที่มีการแสดงและบทที่แย่ที่สุดในบรรดา3ตอนทั้งหมดเลยเว้ยการสอบแม่งมีผลลัพธ์2อย่างคือผ่านกับตกไอสัตว์กับใจพูดเหมือนตอนกูไปสอบเอ็นแล้วเพื่อนกูมาให้กำลังใจเด้เลยไอเด็ก2ตัวที่แม่งเล่นเป็นตัวเอกนี่แม่งเล่นโคตรเหี้ยเลยโดยเฉพาะไอเด็กที่เล่นเป็นเบย์แม่งแข็งเป็นหน้าฉีดโบท็อกเลยฉากต่อยกันแม่งก็ดูฝืนกันแปลกๆแล้วฉากผลักกันนี่ผลักที่เหี้ยมากกูผลักประตูแม่งยังแรงกว่าเลยบทก็โง่ตอนสุดท้ายที่มันทะเลาะกันนี่มึงบ่นเหี้ยอะไรกันวะคนหนึ่งก็พูดว่ามึงทำอะไรวะอีกคนหนึ่งก็บอกว่าแล้วมึงทำอะไรล่ะอีกแล้วแม่งก็ตอบกลับไปว่าแล้วมึงอะทำอะไรอีกคนหนึ่งก็ตอบแล้วมึงอะไอสัตว์คนเขียนบทที่ไม่เขียนได้แค่นี้จริงๆเหรอส่วนบทของตอนนี้แม่งมีplot hole เยอะมากเลยเว้ยคนในเมืองแม่งมีเยอะแยะแต่ในพิธีกรรมแม่งมีอยู่10 กว่าคนจู่ๆไอโอชาไม่อยากเป็นเจไดเฉยเลยทั้งที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยเจอมาก่อนเลยสงสัยคล้ายกับเราตอนเด็กที่อยากเป็นทหารตำรวจหรือยามมาแม่งเท่เลยอยากเป็นอย่างนั้นละมั้งป้อมหินติดไฟคนเขียนบทไม่ได้เรียนวิทย์เหรอวะแล้วตอนแรกมึงบอกให้เด็กไปสอบเจไดต่อมามึงให้เด็กแม่งโกหกเพื่อให้เด็กแม่งสอบตกกันเป็นเจไดแล้วมึงจะให้เด็กไปสอบทำเหี้ยเลยวะจากเก็บตัวอย่างเลือดเอาเข็มไปฉีดแขนเด็กแต่เสือกไม่ยอมถกเสื้อขึ้นแล้วไอ้สัญลักษณ์ Jedi Order ในสมุดนี่แม่งมาจากไหนวะเนี่ยมึงลืมไปแล้วเหรอว่าตัวมึงเองไม่เคยเจอเจไดอ่ะไอ้ซองกีฮานมึงลืมไปแล้วมึงสามารถใช้ Force ได้อ่ะมึงช่วยเมไกโอชาได้นะเว้ยโง่กระทันหันเหรอวะแล้วมึงเอาดาบ lightsaber ไปให้เด็กถือเนี่ยนะแม่งไม่ต่างอะไรกับเอาปืนให้เด็กเลยนะเว้ยถ้ามีลั่นกับบานี่กูจะฮามากเลยอะไรโง่ๆเยอะลองไปหาดูก็ได้ ใครเจอมากกว่านี้พิมพ์บอกในคอมเมนต์แล้วกัน ส่วนเรื่องการเล่าเรื่องแบบราโชมอนที่แม่งภูมิใจนักภูมิใจหนา ใช่เว้ย ตอนที่3แม่งมีไอเดียการเล่าเรื่องแบบนี้เว้ย แต่แม่งโคตรพื้นเลย คือการเล่าเรื่องแบบราโชมอนเนี่ย มันจะเล่าเนื้อเรื่องหนึ่งเรื่องจากมุมมองของตัวละครหลาย ๆ ตัว ที่แม่งเล่าไม่เหมือนกันเลย แล้วสุดท้ายคนดูจะเป็นคนตัดสินใจเว้ยว่าสรุปแล้วใครเป็นคนฆ่า หรือคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นใคร ซึ่งไอ้เรื่องนี้มันก็เหมือนจะมีเว้ยแต่ก็เหมือนเดิมอ่ะมีความพยายามที่จะเป็น แต่แม่งไปไม่ถึงเว้ยมันใช้วิธีการตัดส่วนสำคัญออกว่าไอ้เมย์เนี่ยแม่งรอดยังไง ใครเป็นคนฆ่าพวกแม่มดเลสเบี้ยน ใครที่แม่งเก่งมาก สามารถเผาเมืองที่ทำจากหินได้ แม่งตัดออกไปหมดเลยเว้ย เหมือนตั้งใจจะเว้นไว้ให้เป็นปริศนาธรรมเฉยๆอ่ะ จะได้ให้คนดูเข้าใจว่าเรามองเห็นเฉพาะในมุมมองของโอชานะ ซึ่งแม่งไม่ใช่เหี้ยๆเลยเว้ย เพราะถ้าเกิดว่ามึงตั้งใจจะเล่าเฉพาะในมุมมองของโอชาเท่านั้นจริงๆอ่ะ แล้วทำไมมึงถึงรู้เหตุการณ์ที่มันไม่ได้อยู่ในฉากด้วยล่ะ เช่นฉากที่ไอ้พวกแม่มดเลสเบี้ยนแม่งตั้งใจจะให้โอชาสอบตกเงี้ย มึงรู้ยังไงว่ามันแผนของพวกแม่ง แล้วบทแม่งอยากจะให้เรามองว่าเจไดเป็นตัวร้ายจริงๆเหรอวะ ทั้งๆที่ไอ้พวกแม่มดเป็นคนที่กลับกรอก ขี้บังคับขู่เข็นอย่างกับคอมมิวนิสต์ บังคับให้โอชาเป็นแม่มดทั้งๆที่แม่งไม่ได้อยากจะเป็น ล้างสมองเมย์จนแม่งกลายเป็นฆาตกรโรคจิต บอกให้เด็กโกหกเจได จับเด็กมาฝึกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ตอนเห็นเจไดครั้งแรกแม่งขู่จะฆ่า จะตัดลิ้นทิ้ง แต่เจไดแม่งกลับพูดดีๆ มาชวนเด็กไปเรียนเป็นเจไดดีๆ ไม่ได้ใช้อำนาจบังคับอะไรเลย บอกให้เด็กพูดความจริงจากในใจเถอะ อะไรทำให้อยากให้เราคิดว่าเจไดเป็นคนไม่ดีอ่ะ ต่อให้มันเป็นคนเผาจริงฆ่าแม่มดจริงลักพาตัวเด็กจริง ก็ต้องถามว่าการกระทำแบบนี้มันสมควรไหมอ่ะ คือดูแล้วรู้ไว้ว่าแม่งอยากเป็นราโชมอน แต่มันไม่ได้มีสติปัญญาที่จะทำออกมาได้ดีอ่ะ และการเขียนบทโง่ๆแบบเนี้ย มันทำให้ตอนที่1กับตอนที่2ก็มีplot hole เว้ย อย่างเช่นไอ้ซองกีฮานบอกว่าเห็นเมย์ตาย ซึ่งแม่งก็ควรจะเห็นจริงๆเว้ยว่าเมย์แม่งตายหรือไม่ตาย เนี่ยมึงมองไปตรงจุดที่เมย์แม่งตกลงไปเลยนะ มึงควรจะรู้นะเว้ยว่าเมย์แม่งมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่เชื่อใครก็ไม่รู้ที่บอกว่าเมย์มันรอดอะแล้วต่อให้มึงบอกว่าซองกีฮานไม่เห็นว่าไอ้เมย์มันตาย แล้วเมย์มันไม่เห็นหรอว่าไอ้ซองกีฮานมันช่วยโอชาอยู่อะแค่มึงหันหน้าไปมองก็เห็นแล้วเว้ย ไม่ใช่เดินไปที่จุดนัดพบแล้วไม่เจอโอชาแล้วมโนแม่งตายไปแล้วเนี่ยนะ มันดูมึงคิดน้อยชิบหายเลยอะก็รู้อยู่เว้ยว่าตอนเนี้ย นอกจากพวกมึงแล้วอะก็ยังมีเจไดไว้ที่อยู่บนดาวทำไมมึงไม่ลองไปถามแล้วไปสมัครเจไดดูอะว่ามึงเห็นพี่สาวกูไหม เสือกไม่ดันไปฝึกวิชาเพื่อมาฆ่าเจไดเพราะคิดว่าครอบครัวแม่งตายห่าไปหมดแล้ว แถมสภาพศพแต่ละคนก็ไม่เห็นรอยโดนฟัน โดนแทงเลย ทุกคนแม่งนอนทับกันเฉยๆ แขนขาดขาขาดสักหน่อยก็ไม่มี เลือดสักหยดก็ไม่เห็น แม่งตายจริง ๆ หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลย ถ้าจู่ๆตอนจบแม่งบนสักตัวแม่งโผล่มาเป็นตัวร้าย จะไม่แปลกใจเลย แล้วมึงไปฆ่าเจไดทำไม ในเมื่อส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องทุกอย่างแม่งชิบหาย ก็เพราะว่ามึงจุดไฟจะฆ่าพี่สาวตัวเองไม่ใช่เหรอ มึงจะล้างแค้นให้ครอบครัวมึงทำไมอะนั่นไม่ใช่สิ่งที่มึงอยากได้เหรอ แม่งเขียนบทได้เหี้ยชิบหายเลย แล้วเรื่องสุดท้ายเว้ย เรื่องที่แม่งทำลาย Star Wars ที่รู้จักทิ้งไปทั้งหมด เป็นการฆาตกรรมหมู่แฟน Star Wars ทิ้งอย่างไม่มีชิ้นดี ก็คือเรื่องการตีความของ Force ใหม่ จนแม่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยเว้ย มึงจำซีนที่โยดาแม่งอธิบายเรื่อง Force ให้กับลุคฟังได้ปะนี่คือคำอธิบายที่ผิดเว้ย มึงลืมแม่งไปได้เลยเพราะเรื่องนี้แม่งบอกว่า Force คือแค่ไหมเว้ยที่สามารถดึงหรือผลักได้ แล้วแม่งก็บอกอีกเว้ยว่าคนอื่นที่ใช้ Force แม่งใช้ไม่เป็น กูนี่รู้จริง จริง ๆ แล้วแม่งไม่ได้เอาไปใช้เป็นอาวุธซะหน่อยจ้ะแม่งกำลังบอกว่าทุกครั้งที่ลุคอนาคิน ดาร์ธเวเดอร์ พาวเพทิน หรือเหี้ยที่ไหนก็ตามแม่งใช้ Force แม่งใช้งานผิดหมดเลยเว้ย แล้วอะไรเป็นวิธีการใช้ที่ถูกต้องล่ะ แม่งก็แสดงให้ดูเว้ย ด้วยการผลักคนแล้วก็กันคนผลัก แล้วหลังจากนั้นแม่งก็ใช้ Force ทำร้ายเจไดด้วย มึงไม่ใช้เป็นอาวุธตรงไหนวะ แม่งแปลงสยับยูยี่เละเทะไปหมดเหมือนคนที่ไม่รู้จัก Star Wars เลยและเห็นว่า Force แม่งผลักของดึงดาบเลเซอร์ได้แค่นั้น ก็เลยเขียนคำอธิบายใหม่ว่าจริงๆแล้วแม่งไม่ใช่เหี้ยหรอกมันคือไหมแค่นั้นแหละ อะไร Force ไฟฟ้าล่ะ Force นู่น Force นี่ช่างแม่งเหรอโยนขี้ให้คนอื่นอธิบายแทนเหรอ มันมาบอกว่ากูตีความ Star Wars ให้ใหม่และสบายใจและส่วนเรื่องอื่นเป็นปัญหาของมึงแล้วนะยังไงอย่างนั้นเลย นี่ยังไม่นับตัวละครที่เกิดมาปุ๊บแล้วใช้ Force ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องฝึกด้วยนะ เห็นแล้วสงสารลุคสกายวอล์กเกอร์เลย ที่แม่งเสียเวลาฝึกตั้งนาน ถ้าเกิดว่าแม่งเกิดเป็นเลสเบี้ยนในดาวดวงนี้ก็ใช้ได้แล้ว ลุคแม่งกระจอกชิบหายเลย ไออนาคินมึงก็กระจอก มึงคิดว่ามึงเกิดมาจาก Force มึงคิดว่ามึงเกิดมาไม่มีพ่อแล้วมึงเป็นผู้ถูกเลือกเหรอ มึงคิดว่าตัวมึงพิเศษเหรอ นี่ดูนี่เด็กเหี้ยนี่เกิดมาไม่พ่อเหมือนมึงเลย แถมเป็นฝาแฝดด้วย เกิดก่อนมึงอีก ใช้ไหมได้โหดตั้งแต่เด็กด้วย มึงผู้ถูกเลือกตรงไหนเนี่ยมึงไม่จะพิเศษเลย <sighs> ห่วย จะไม่แปลกใจเลยว่าถ้าตอนจบของซีรีส์นี้ โอชาแม่งกลายเป็นเจไดที่เก่งที่สุดในจักรวาล เพราะแม่งยอมรับพลังของตัวเองที่เป็นแม่มดเลสเบี้ยน และปลุกพลังแห่งความมากมายของตัวเองขึ้นมาได้อะ หวังว่าผมจะไม่ต้องดูตอนต่อไปอีกแล้วนะ แต่ก็ไม่ต้องดูก็เดาได้แล้วปะว่าแม่งต้องเป็นตอนที่ดีกว่านี้แน่นอน เพราะตอนที่นี้แม่งแย่สัสๆไม่น่ามีอะไรเหี้ยไปกว่าขยะชิ้นนี้แล้วอะบทแย่พล็อตห่วยตัวละครน่ารำคาญทำอะไรไม่ make sense สักอย่าง ซีนที่ทุกคนต้องเกาหัวแกกๆว่ามันคือเหี้ยอะไร เปลี่ยนแปลง Star Wars ทิ้งจนคนดูแม่งรับไม่ได้ แถมยัดเยียดความ woke ขั้นสุด โดยไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง หรืออยากดูหรือเปล่า ถ้ามึงอยากดู มึงต้องเสพความคิดกูด้วยนะเว้ย แต่กูไม่เปลี่ยนเป็นสิ่งที่พวกมึงต้องการแน่นอน ก็ยินดีแล้วนะครับพวกคุณ woke ทั้งหลาย คุณเพิ่งฆ่า Star Wars ลงไปกับมือคุณเลยครับ ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วย คิดว่า The Acolyte นี่แหละ คือซีรีส์ที่ดีที่สุดที่ดิสนีย์เคยสร้างมา ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกัน ว่าขี้เปียกหนูแม่งรสชาติเป็นยังไงแล้วกันนะครับ เอาละผมไปแล้ว ผมต้องไปซับน้ำตาแฟนกับ Star Wars ก่อน เพื่อนผมนี่แม่งกลายเป็นซึมเศร้าเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย